สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำพริกหยวกยัดไส้หมูสับนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นของว่างอาหารทานเล่นทำเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปเลย ค่ะ แล้วก็มาเตรียมพริกหยวกกันนะคะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ตัดหัวนะคะ แล้วก็คว้าน เอาไส้ออกนะคะ หรือว่าเอาเมล็ดออกนั่นเองนะคะ ค่ะ วิธีการคว้านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคว้านแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะคว้านเอาเมล็ดออกแบบนี้นะคะ เอาออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆต้องอ่าระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสัมผัสพริกโดยตรงนะคะ จะ ทำให้มีอาการแสบร้อนได้นะคะ ควรจะสวมถุงมือนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนทำไส้นะคะ ค่ะ เราก็จะใช้หมูบดนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ ค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ ค่ะ วุ้นเส้นเราก็จะตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ แล้วก็สามเกลอ พริกกระ อ่า มีกระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตอกนะคะ แล้วก็บด อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขยำให้เข้ากันได้เลย ค่ะ เราก็จะขยำแบบนี้นะคะ ค่ะ ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนยัดไส้พริกหยวกกันเลยนะคะ ค่ะ การยัดไส้พริกหยวกนะคะ เราก็ไม่ต้องยัดแน่นมากนะคะ อ่า จะทำ อ่า ถ้าเรา ยัดแน่นมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ด้านในของหมูนะคะ จะไม่สุกนะคะ จะทำให้สุกยากนิดนึงนะคะ เราก็ อ่า ยัดไส้แต่พอดีพอดีนะคะ ไม่แน่นจนเกินไป ค่ะ จะทำให้หมูสุกง่ายนะคะ ค่ะ เรายัดไส้หมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ อ่า แป้งชุบทอดนะคะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ น้ำนะคะ เราจะทยอยใส่นะคะ เราไม่ได้ตวงน้ำนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่นะคะ ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมของแป้งนะคะ ให้เข้ากันอย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ ค่ะ แล้วก็โรยด้วยงาขาวนะคะ ผสมลงไปในแป้งเลย ค่ะ เราก็นำพริกหยวกยัดไส้นะคะ ลงมาชุบกับแป้งนะคะ แล้วก็นำไปทอดนะคะ ค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ จะทำให้ อ่า พริกจะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกนะคะ ค่ะ เราก็จะตักเศษแป้งออกนะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่า ใช้ตัวคีบนะคะ เราจะมาพลิก พริกหยวกด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเหลืองได้ที่แล้วหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลย ค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะ พริกหยวกยัดไส้นะคะ จะไม่เผ็ดเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทอดกระเทียมนะคะ จะทำกระเทียมเจียวนะคะ เพื่อโรยหน้านะคะ จะทำให้พริกหยวกยัดไส้ของเรานะคะ น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ โรยหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ ค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะ